เออ เอาปืนเดียวกัน กระสุนเกมนี้แม่งไม่เหมือน PUBG สักนิด ต้องใช้กระสุนเยอะมาก
รู้ดีว่ามันเกาะมันแบบ
ๆยาเก็บสักอันสองอันพอละ
ยิงหนึ่งชุดเกาะแตกถ้าโดนทุกนัดนะ
Someone's brothers got an Evo shield here. Level 2.
เกาะฟ้าเกาะม่วงคนเลยวะ เอาอยู่นะเอาเรื่องอยู่
ตรงนั้นมีรถเหรอไม่ใช่รถเอ้ยหรือรถ
รถ
ไม่เห็นมีใครเข้ามาในนี้เลยวะ
เข้าไปใกล้ๆมันนะเว้ยโดนดูดเข้าไปนะ R3 อะไรมาเล่นดีวะ
EMG กับ Havoc ปืนไหนดีกว่ากันวะ
อะไรนะ
Havoc กับ EMG เอ้ยกลัวโวลดีกว่า
ถ้าบอกมันยิงเป็นเจีย3นัดนะแต่มันโกงมาก
โวลดีกว่า กลัวโวลดีกว่ากูชอบโวลมาก
คือนายนอนเลย บ่าย2โล
เอา Havoc มาด้วยดีไหม
ยอมนอน
ไอ้ยกูมี skin R99 ด้วยวะ เอ้ยแล้วเออเนี่ย ทำไมเขาชอบมายืนเฝ้ากันวะรถอะ
ก็ไม่รู้
กูเห็นมีคนมายืนนิ่งๆหลายทีแล้วไม่เคยขึ้นรถกันสักที
Hop in the Trident.
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
Places to go, people to shoot.
ขอด้านข้างเอง
Gibraltar ain't being left behind. Let's move.
น่ากลัวมากเปิดโล่ได้ด้วย
I'm jumping out here. Watch for friction burn mute.
อัด อัดเร็ว
เอ้ยอะไรอะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย High Time Loop คืออะไรอะ อ๋อกูว่าอยู่ทำไมมีคนมาโผล่ตรงนี้ได้ อย่างนี้นี่เอง เฮ้ยใครมา
เพื่อน
อ๋อเพื่อน
ฉันกลัวมันจะไม่ใช่นะสิ
<laughs> ออกมาเอ้าเพื่อนเราบัตรฮาวแล้วทำไมกลายเป็นลายๆอะไรประมาณนั้น
ใช่เอตัวเอง
ไอ้
Medkit here.
วงมาแล้วเหรอ
Some good news. We're in the next ring.
เอ้ยปั๊มใช้มอสบิกปะ
ใช้วิงแมน
เออกูทิ้งเลยแล้วกัน เอาไว้ใส่ของมอสบิกอะ ไอ้ยกูยังไม่มีไอ้นั่นเลยนะเว้ยโล่อะ
มันต้องการโล่ นี่ไม่เก็บไม่เก็บนี่
Phoenix kit here.
ปักกูสไลด์มาแล้วเด็
ไปไหนกันนะ
ไปตรงที่เราเคยตายอะ
เราตายฝั่งนี้เพื่อน นี่เราตายฝั่งนี้
Spotted what we science folk call a baddie.
อยู่กูลั่นเฮ้ยไอ้ดอก
ไม่รู้เดี๋ยวกูกลับไป
Dinna fash yourself.
ไอ้ดอกไอ้
เดี๋ยวกูกลับไป
Here's a
ไอ้ดอก
เดี๋ยวกูกลับ
pick-me-up.
ไอ้ดอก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 
เฮ้ยตรงนี้มี เชียร์แล้ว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 
ไปไหนเพื่อนมันไปไหนวะ
มีคนมีคน
มันกลับมาเลยมันกลับมาเลย
กลับมาแล้วอยู่กลับมาอยู่กลับมาอยู่ กูวางชิวไว้ก่อนกลับดีมากเลยชิว
มีคนมา
ปั๊บมันกำลังจะคนกำลังจะยิงใส่มึงอะสลิงอะ
Spotted a rampot over there.
มันกลับไปละ
มันจะมาเปล่าวะ
มันลงมานานจังวะถึงพื้นเนี่ยมันนานจัง โหรอเป็นชาติลากลงห้อง สักทีเถอะ
โอ้โหเกือบตาย
สิ่งที่ออกมามีแต่อะไรก็ไม่รู้
มันยังปั๊มยากัน ไอ้ดำมีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
เขาจะโหนสลิงมาวะเป็นกูกูไม่โหนนะ
หรือเราจะขนหาเขาดีอะ เพราะว่า
โวก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยตะกี้
เราก็พร้อมสู้เราก็พร้อมสู้อยู่นะ ไปหาเขาดีกว่า
เฮ้ยเขายิงกันฝั่งโน้นแล้ววะ กูเห็นอะไรสีม่วงสีฟ้ากูเก็บหมดเลยนะเว้ย ถึงมันจะใส่ของกูไม่ได้ก็เหอะ
ไอ้ดอกเกิดอีกอันหนึ่งปะ
ตรงไหนอะ
ใช่ไหมตรงนี้เลย
ป้าข้ามไปฝั่งนู้นไหม
ไปดิ
ไม่ไม่ไม่ฝั่งนี้เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เฮ้ยแต่ตรงนี้มีคนเปิดของแล้ววะไม่ไปดีกว่า
มือกูอยู่ที่กันเลยเพื่อน ร้อย80กับร้อย
มีระเบิดระเบิดกำแพงอะกำแพงไฟอะ3อันเลยนะ
หงุดหงิดว่ะเพราะว่าเราขึ้น
เอาวะ
Spotted a wee hooligan.
นั่นแหละมีคนอยู่
Dinna fash yourself.
ไปด้วยอ๋อ
Here's a pick-me-up.
ไม่ถึง
เอ้าทำไมมึงไม่ขึ้นสลิงไปง่ายกว่าไหมไอ้เหี้ย ปิดประตูด้วยเล่นแบบไอ้ป๊อป
ข้างบนนี่มันมากมันขึ้นไปแจมแล้วล่ะ
ได้คาบของไหม
ยังไม่ต้องครับเล่นก่อน
มีกระสุนอิเล็กทริกปะ
Spotted a wee hooligan.
เอ้ยอย่าพึ่งปักปักอย่าพึ่งอย่าพึ่งปั๊บแป๊บนึงกูกำลังไปกูกำลังไป กูตัวซับเพื่อน กูมันตุ้ยนุ้ยจริง
พูดดิ้นเสียงรถนะ
ๆปักอยู่ไหนวะ เอ้า เอาลงไปแล้วเหรอ เพื่อนสแกนเอาซะเขาไม่รู้เลยว่าเราอยู่นี่
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยอะไรอะอ๋อคน
ของกระจอกของกระจอก
เฮ้ย อ๋อ ชิวเหรอ ชิวกูมีเยอะละ
เอ๊ะเสียงอยู่
เขาบอกเวลามาน้ำตกแล้ว
ซ้าย
frame rate จะตกกูว่ากูเท่าเดิมว่ะ เฮ้ยมีคนยิงกันตรงนู้นอ่ะปัก
Brothers, let's move this way.
โอ้
นั่นน่ะข้างล่างอ่ะมึงเห็นปะเห็นปะ
เห็นเลือดเห็น
อยากมี scope ไกลๆสักหน่อยจังเลย
เห็นแจ่มแจ้งเลย
ปาระเบิดลงไปดีกว่า จะแจมเหรอปัก อ๋อแจมก็ไป ก็แตกก็แตกก็แตกตัวที่ดีดมาก็แตก ไอ้ปักในรูปักในรู
วางโล่ดิวางโล่ดิ
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว เฮ้ยมีคนเข้ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ย น็อก ไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อกก็แตก
Arcstar out.
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง อุ้ยปักกูเกือบตายแล้วปัก
ชุบเลยข้างหน้ามีคน
กูปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ไอ้เชี่ยปักพากูมาที่ไหนเนี่ย เอ้ยกูขอก่อนนะไก่ตัวเหี้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูกำลังไป
Thermite out.
เอาก่อก่อน
Shield recharge.
โดนมาโดนติไอ้มันโดนระเบิดกูคอแตก
อันนั้นตายแล้วเหรอ ยังไม่ตายเนี่ย ทำไมกูไม่ได้ก่อ
ก็มึงไม่เก็บแล้วสิ
กู finish ไง ตะกี้กู finish กูไม่ได้เหรอ
เนี่ยทำมึงเสียเพื่อนไปดิ
เพื่อนตายแล้วเหรอยัง
มันถึงมันนะเสียเพื่อนไป
เฮ้ยอยากออกไปยังอ่ะออกไปนิดนึงอ่ะเจ็บไหมวะ
เจ็บ ดูขนาดวงก่อน
โอ้ยโอ้ย กูเจ็บมาก ป้ากูอยากได้กระสุนลูกซองอ่ะ หมดเกลี้ยงเลยเหลือ2
แป๊บนึง
นัด
เปลี่ยนปืนอยู่ใจเย็น
กูก็ลืมดูเลยว่าศพมีกระสุนลูกซองหรือ เปล่า
The ring's our neighbour, pals, and we've got a minute to find her.
ไป
ศพมีกระสุนลูกซองปะ
เปิดดูเปิดดู หลายศพเลยข้างนอกหลายศพเลย
ไม่มีเลย
ข้างนอกอีกหลายศพเลยเพื่อนมาดูข้างนอกเอาก็ได้
Ring's near, darlings. We've got a whole 45 seconds of free time.
กูมีแค่กระสุน โวลต์อะตอนเนี้ย
เนี่ยศพเนี่ยเต็มเลย
เออนี่ไงได้30 โอ้ เออ โอเคไป217นัดอาจจะไม่พอแต่น่าจะใช้ได้อยู่ เฮ้ยเรามาเสือกหรือยังไงวะ
อืม
ถือว่าใช้ได้กับการเสือกของเรา คุ้มค่า
Recharging shields.
ไปไปไป เข้าวงเข้าวง
แป๊บๆปั๊มก่อนให้เต็มก่อน
10 seconds, right next door. Easy.
โอ้กูยิง damage นิดนึงเอง400เองไอ้สัส
ถุง400
อุ้ยวงมาแล้ววงมาแล้ว
จังหวะที่กูปาติดไปโดนแล้วแม่งดูดตัวเอง
กูแต่กูอ๋อที่มึงไม่เดินไปไหนเพราะมึงโดนดูดอยู่เหรอ
กูวิ่ง เออกูเข้าไปในช่องแอร์ไงกูวิ่งเข้าไปในช่องแอร์แล้วกูไปเจอตัวในช่องแอร์
เออ ช่องแอร์แล้วมึงก็โดนยิงหลัง
อ่ะฮะ
โดนยิงหลังแล้วกูไอ้เหี้ยนั่นก็วิ่งมาลูกซองแต่กระสุนมันหมดก่อน ก็หมดแบบหมดเลยอะ
We've got a bad guy. They're close.
มีคน
ได้ยินเสียงวิ่ง เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
แล้ว skill Z กูทำอะไรได้วะ
เสียงบอก
ระเบิดเหรอ ตัวกูอะ
ใช่ปลาแล้วมันจะระเบิดแต่ไปปลาไกลๆเพื่อนนะมึง
โดนเพื่อนเปล่า
โดนดิโดนมึงด้วย
อ้าวเชี่ยแล้วทำไงดี
ทุกคนที่รอ skill มีผลหมดเลย
ใช้ไม่ค่อยเป็นเลย ต้องใช้ระยะไกลใช่เปล่า
ใช่
เอ๊ยแล้วนี่อะไรอะ
Survey beacon here.
ประมาณว่าก่อนเข้าไฟมึงก็ปาก่อนเลยถ้าเจอ
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยๆ
Making contact with the enemy.
อืม
ทำอะไรไม่ได้
อุ้ย
โอ๊ย ปักปักกำลังไปแล้วเพื่อน
Healing up. Replicator incoming.
กำลังจะสร้างของเลย
ออกพิษนี่หว่า
ใครไม่มาวางไว้วะเฮ้ย
มันคราฟของอยู่เหรอ
มาขึ้นมาขึ้นมาตามมาตามมาขอไว้ขอไว้ เกาะแดงหมดแล้วมั้งพวกมันอ่ะ เฮ้ย
อยู่โวลต์ดีกว่า โลกโลก Apex ช่างแปลก เฮ้ยปักซ้าย
กูว่ากูได้ยิน สายอะไร
อ๋อซ้ายมันโล่งนี่หว่า ได้ยินเสียงอะ
ไหวไหม
อ๋อเสียงจากนู่นนี่เอง เฮ้ยนี่ปักปักคน ลงไปข้างล่างแล้ว
โอ้ย
Gonna defend this area. Ha ha! They'll run when they see me.
ขับรถ
ปั๊มสไลด์ลงไปข้างล่างหนึ่งตัว
ตามปะ
มึงจะตามตัวไหนอะ ตามตัวนู้นเหรอ
วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อน มันขับรถกลับมาแล้ว
เอ้าให้กูวิ่งไปวิ่งมา
ขับรถเหรอมึงขับรถมึงเปรี้ยวอ่ะมึงขับรถอ่ะ
เอ้า เชี่ยเผลอเปลี่ยนปืน
เฮ้ย มีตัวเล่นสไน
Reloading.
แป๊บ เผลอเอาปืนทิ้ง
Recharging my shields.
มีคนเล่นสไนอยู่บ้านนู้นบ้านข้างใน
ไฟแดงเหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่สไนแดงสไนกากๆเลย
โอเคไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไร
มันต้องเจอพวกกู บอกไปแล้วมันต้องเจอพวกกู เฮ้ย
เอ้ยซ้ายมา ซ้ายนู่นอะ
เข้ามาบ้านกูก่อน
บ้านอยู่ในวงเหรอเอ้ยนู่นอะปักโอ้สไนอยู่นู่นเลย
โอ๊ยอะไรเฟิล
Shields recharging.
ตรงไหนวะ เห็นละโอ้ยอยู่ไกลอะ ยิงไม่ถึงปักเข้าวงไหมเพื่อนเข้าวงไหมเพื่อน
วิ่งเข้าวงก่อน เข้าทางนี้เข้าทางนี้เข้าทางนี้
ทางไหนวะอ๋อ
Need a wee pick-me-up. Care package.
เฮ้ยมีบัตรเฮาเปล่าวะ
เอ้ยอะไรอะอ๋อ ใครมาวางไอ้ดอกไว้ตรงนี้เนี่ย
รถแม่งคันเดิมเลยไม่จอดสักทีว่าผมขับจังเลย
ไอ้กูมีไอ้ที่อยู่นอกวงได้อะ
เดี๋ยวดักดีกว่าดัก มา ตรงนี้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 นะ
กูมาอยู่กูมาอยู่ กูเล็งไว้ตลอดไม่ได้แม่งโลกูเด่นชัดโทษ
ถ้ามึงนั่งยิงอะแล้วเล็ง
โอ้ไกลว่ะ
ไปวัน ทางเราพอดี
เฮ้ยเหลือ5สกอร์แล้วเหรอ นั่นไงกูว่าแล้วไอ้พวกข้างล่างมันยังรอดอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาจากที่นี่ไม่ใช่เหรอวะ มึงคิดว่ามันอยู่ตรงไหนกันวะ
กูแบบเสียงเบาเลยแม่ มันเงียบมันเงียบ
เงียบเกินไป วนทำไมเนี่ยปัก
กูลืมดูแมปโทษ
กูก็บ้าจี้เดินตามเลยไม่ใช่เหรอประเด็น แล้วมันจะมีที่แอบอ่ะ
ก็ไม่มีเพื่อนเฮ้ยเจอ
Enemy rather close.
เฮ้ยปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนอย่าเพิ่งเชื่อ
สแกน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 
กูกลัวกูหวาดกลัว
ปัดเท้าสแกน
Enemy rather close.
สแกน bro
สแกนสแกน
ไม่ติดว่ะ
ต้องไปหรอก แต่เจอแน่
อุ้ยมันโล่มันวางโล่
มันต้องการโล่ สวย
ให้กู skill ใส่มันปะ
นัด ติปาติไป ออกมาปาข้างนอกแล้วเว้ย ปาเลยปาไป
ปาไปแล้วปาไปแล้วปาไปแล้วไปแล้วอุ้ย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  โอ้ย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  กูปาไปแล้วอะนั่นอ่ะเฮ้ยโดนด้วยก่อแตกก่อแตกตาย
ปาใช่ปะ สวยสวยสวย <laughs> จังหวะแม่งซิทคอมจัดเลย
I think we could all use a pick-me-up.
อันนี้ skill ใครอะ skill ที่มันเป็นไฟเนี่ย
Another soft landing.
หาดไฟเดอร์อะไรพวกมึงพูดอะ สวย
ก่อแตก
We're in the next ring.
สวย
Enemy downed.
ยังไงวันดีครับนาย
มึงกด E เอาเลยนะเอา finish มาเลยนะ
Giving my shields a recharge.
ปั๊บไม่
ไหนครับ
finish แม่งเอา finish ไม่ได้เหรอ ขอ
Enemy removed from the data pool.
ขอขอกอใหญ่
เฮ้ย
Recharging shields.
แป๊บนึงปักเฮ้ยกูเกาะแดงแล้วนี่หว่า
มันปาระเบิดไฟขึ้นมา
ว้าว ulti ทีเกาะแดงเลยว่ะ
Reloading. Arc star! Arc star!
ระเบิดไฟกูเยอะมากอะ
Throwing thermite grenade.
สวย ที่หนึ่งปะเนี่ยเกมนี้
That's how you take out a kill leader.
มี support ที่แข็งแกร่งอย่างกูที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะ
พวกมึงเกาะแดงหมดไรบ้าย <laughs> กูยังไม่เกาะแดงเลย
อืม เฮ้ยอันนี้อะไรเฮ้ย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 
บนเขาบนเขาบนเขา
อู้ snipe แดงไม่แดงนี่หว่า snipe อะไรวะ ทำไมมันยิงกูเจ็บจัง Phoenix นี่หว่า
Giving my shields a recharge.
มันมีโล่ไหม
เกาะ มี
Showing some cover for my brothers.
ต้องการโล่
วางแล้ว
เปรี้ยววะฮะ ขบวนนี่แม่งเปรี้ยวจ้าบเลยวะ
ลูกซองแม่งไม่เหมาะกับใส่ลูกใส่ scope จริงๆว่ะ ปักแป๊บนึงเดี๋ยวขอปั๊มเกาะก่อนดิเกาะยังไม่เต็ม มึงก็ปั๊มเกาะก็ได้นะ
ปั๊มปั๊มปั๊มไปเลยปั๊มไปเลย
มึงไม่ปั๊มเหรอ
ยัง
กูกันหน้าให้
Give me some shield
เอ๊ะ
please.
มันเพิ่ง ulti
There's an enemy black market here.
เฮ้ยกูว่าเหลือสอง squad ป่ะนี่
Phoenix kit here.
เหลือคนเดียวมึงกลัวอะไรเนี่ย
มีคนเดียวอะไร
10 seconds. The ring's close and we're cutting it.
เหลือคน เดียวอ๋อสี่ squad นี่หว่าลืมมานับเป็น squad
Up and away, Newty.
อยู่นี่หรือเปล่าพวกมึงอ่ะ
นู่นนู่นนู่นปักนู่นนู่น
Hostile right here.
ปัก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 โอ้ย
กูต้องการโล่
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เฮ้ยครับงั้นวิ่งเข้าวงได้วิ่งเข้าวงได้เพื่อนวิ่งเข้าวงได้ทางนี้ทางนี้ ล้มหนึ่ง
กำลังไปกำลังไปกำลังไปไม่มีโล่นะไม่มีโล่นะ ถ้าวงสุดท้ายกูมีไอแคลคอนโทรลอยู่ โอ้ยโอ้ยบัตรเฮาสแกนกูบัตรเฮาสแกนกูบัตรเฮาสแกนกู
มีที่แจมมีที่แจม
แป๊บแป๊บแป๊บขอโล่หน่อย
มันต้องการโล่มันจะฟันมันจะยิงมันจะอะไรก็ไม่รู้
แป๊บนึง 3 2 1
มาล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
คน แป๊บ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 
ล้ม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 
Just the one squad left. How about a wee pick-me-up?
เหลือสองสควอตละ
Unleashing my singularity.
เฮ้ยปักมึงเห็นปะ
สวย
เออแชมป์ว่ะ ตาแรกด้วย
Nice อ่า ไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับพูดไม่ออก
อืมไม่ออก โอ้กูนำหน้าเลยว่ะ
น้ำทุกคนเว้ย
แข็งแกร่งจริง โอ้ ไอ้เหี้ยค่าหนึ่งอนาถจัด <chuckles> เอ้ยแต่กูน็อกได้ทั้งสองนะ
เฮ้ยมึงเล่นโคตรดีเลยมึงวางโล่ดีมาก
กูถึงชอบเล่นตัวนี้ไง
วางโคตรถูกจังหวะ ตอนอยู่บนหลังคาถ้าไม่จะโล่มึงก็ล้ม
ถ้ากูมี
มึงจำเสียงมันปามึงวางโล่ปุ๊บแม่งใส่โล่ปุ๊บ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 เลย